นำร่องปฏิบัติการสมุยโมเดลรื้อถอนวิลล่าอาคารก่อสร้างบนเขาเกาะสมุย เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจตรีพงศกรมีพันธ์ผู้อำนวยการสอบสวน สี่ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน พร้อมด้วยนายกัมปนาทกลิ่นสวคนในอำเภอเกาะสมุย พันตำรวจเอกเด่นดวงทองศรีสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย นายณัฐดนัยหินทอง เลขานุการนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายพัลลภมีเพียร นิติกรชำนาญการเทศบาลนครเกาะสมุย พันเอกดุสิตเกษรแก้ว หัวหน้าคณะทำงานตรวจสอบการก่อสร้างอาคารที่พักบนพื้นที่ภูเขาสูง และการประกอบธุรกิจของชาวต่างด้าวบนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กอรมนภาคสี่ และตำรวจกองบังคับการป้องกัน และปราบปรามการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมสังเกตการณ์และควบคุมการปฏิบัติรื้อถอนอาคารสองหลัง ในพื้นที่เขาเฉวงน้อย ตำบลบ่อผุด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่กระทำผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีนายช่างโยธาชำนาญการ สำนักงานโยธาธิการและผังเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับนายช่างโยธาเทศบาลนครเกาะสมุย ควบคุมการทำงานเพื่อให้เป็นไปตามหลักวิศวกรรมและความปลอดภัย โดยก่อนเข้าปฏิบัติการรื้อถอน กอรมนภาคสี่ นำโดยพลตรีอนุสรณ์โออุไร รองแม่ทัพภาคที่สี่ รองผอ.รมนภาคสี่ และรองหัวหน้าคณะทำงานแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่กองทัพภาคที่สี่ ได้มีการประชุมคณะทำงาน สมุยโมเดล ร่วมกับนายนันทวัฒน์เจริญวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านความมั่นคง ร้อยตำรวจเอกพงศกรมีพันธ์ ผู้อำนวยการสอบสวนสี่ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อสรุปถึงความคืบหน้าในการทำงาน ขณะที่เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันเดียวกัน ที่สถานีตำรวจภูธรบ่อผุดอำเภอเกาะสมุย นายพันลบมีเพียร นิติกรชำนาญการเทศบาลนครเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นำสำเนาคำสั่งประกาศเทศบาลนครเกาะสมุย เรื่องการกำหนดวันเข้าทำการรื้อถอนอาคาร พร้อมหนังสือคำสั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งลงนามโดยนายนันทวัฒน์เจริญวรรณ รองผู้ราชการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานในการนำเครื่องจักรและคนงานเข้ารื้อถอนอาคารสองหลังดังกล่าว ด้านนายพัลลภมีเพียร นิติกรชำนาญการเทศบาลนครเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า ในการรื้อถอนวันนี้เจ้าของอาคารได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการ เจ้าของอาคารได้เข้าแจ้งความประสงค์เป็นผู้รับผิดชอบการรื้อถอน โดยได้จัดคนงานพร้อมอุปกรณ์เครื่องเจาะกระแทกคอนกรีต เครื่องตัดเหล็ก เข้าร่วมทำงานกับคนงานของเทศบาลซึ่งคาดว่าการรื้อถอนจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน เนื่องจากพื้นที่ก่อสร้างเป็นที่ลาดชันสูง ทำให้ไม่สามารถนำเครื่องจักรขนาดใหญ่ขึ้นไปได้
คือจริงๆแล้วนะครับในช่วงณปัจจุบันนี้นะครับโดยการนำของท่านรามเนตรใจกว้างนะครับท่านเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในเรื่องของการตรวจสอบดูแลนะครับแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นนะครับทางเทศบาลเองนั้นไม่ได้ลงมาดูแบบเต็มที่นะครับเรายอมรับว่าเราไม่ได้ลงมาดูเต็มที่แต่วันนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับทางเทศบาลนะครับท่านนายกต้องฝากขอบคุณท่านทางกรมนทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการดำเนินการช่วยมาผลักดันนะครับเพราะวันนี้เทศบาลนะครับเรามีเจตนาดีนะครับเราต้องการที่จะให้อนาคตข้างหน้านะครับอนาคตข้างหน้าที่ผมบอกว่าอนาคตข้างหน้าคือที่ผ่านมานั้นสิ่งไหนที่สามารถที่จะแก้ไขได้เราอนุญาตให้เขาแก้ไขให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่สิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้เราก็จำเป็นต้องสั่งให้รื้อนะครับนั่นเป็นขั้นตอนของกฎหมายนะครับแต่อนาคตข้างหน้านะครับในเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างการที่จะก่อสร้างนะครับต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดนะครับโดยท่านนายกได้กำชับ ช่างทุกคนนะครับโดยเฉพาะช่างเขตนะครับให้ลงมาตรวจสอบพื้นที่ก่อนที่จะขออนุญาตก่อสร้างนะครับดูเรื่องความลาดชันดูพื้นที่ว่าสร้างได้ประมาณไหนนะครับสองในเรื่องของแบบนะครับให้ตรวจตราเรื่องของแบบให้ถูกต้องนะครับเราขอเน้นย้ำนะครับบอกกล่าวถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะครับว่าตั้งแต่วันนี้นะครับถ้าท่านเริ่มต้นถูกนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับท่านไม่มีแน่นอนนะครับทางเทศบาลนั้นพร้อมที่ให้ความช่วยเหลือพร้อมที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกท่านอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นท่านไม่ต้องตกใจนะครับว่าถ้าท่านมาเริ่มต้นถูกแล้วจะมีปัญหาภายหลังนะครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน